โอเคแฟนคลับ พบกันตอนเช้า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว <laughs> เที่ยงเศษๆป๋าออกจากที่พัก ออกจากน้ำพุรีสอร์ทที่สี่แยกไฟแดงคอนสาร แล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่จะไปเขื่อนจุฬาภรณ์ ถนนเส้นนี้ไปเขื่อนจุฬาภรณ์ดิ เราก็ไปวัด หลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ สายทองสายทองนะฮะจำชื่อวัดท่านไม่ได้แล้วแหละหลวงพ่อสายทองแต่เราจะ เลี้ยวขวาแหล่งท่องเที่ยวก่อนนะครับอีกประมาณสามร้อยเมตรนี่ป๋าก็จะเลี้ยวขวานะ ตอนนี้ป๋าอยู่บนถนนเส้น คอนสาร เขื่อนจุฬาภรณ์หลายท่านเคยมาแล้วแหละ เราอีกสักครู่เราจะเลี้ยวขวาไปที่ ผาเบียดนะฮะ หมู่บ้านผาเบียด ไปดูถนน ถนนต้นหมาก นะกับ กับหน้าผาสวยๆร้านคาเฟ่ แบบสไตล์ แบบสไตล์เขาเรียกว่าสไตล์วิลเลจสไตล์วิลเลจเป็น เชิง artist ต่างๆศิลปะนะ ไปดูมันอยู่กับผาหน้าผาภูเขาเนี่ยเป็นเป็นยังไง เนาะ สุดยอดมากวันนี้ พอออกจากเสร็จจากผาเบียด ไปไลฟ์สดให้ดูแล้วก็ ถ่ายรูปเสร็จก็จะก็จะพาไป บ่อน้ำผุด ทับลาว ที่ป๋าได้พูดเกริ่นไปเมื่อวานนี้ว่ามันเป็นที่อยู่ของคอมมิวนิสต์เก่าแตกทัพมา จากภูหินร่องกล้าแล้วมาอาศัยอยู่ที่นี่น้ำมันผุดขึ้นมาตลอด มันเป็นน้ำอะไรเดี๋ยวพาไปดู นะ อาจจะไม่ใช่น้ำแร่เนาะ ผุดขึ้นมาตามธรรมชาติภูเขามันจะมีธรรมดาแหละมันมีตาน้ำมันก็ผุดขึ้นมานั่นแหละ นี่สุดยอดถนนเส้นนี้รถไม่ค่อยเยอะหรอก ป๋าวิ่งสบายสบายชิวๆเพราะวันนี้เป็น <coughs> ออกจาก ผาเบียดออกจากน้ำพุทับลาวป๋าก็จะกลับขอนแก่น ไม่มีอะไรต้องไปรีบร้อนใช้ ชีวิตสไตล์ slow life slow life เมื่อเช้าในฟังข่าวเขมรเป็นอย่างไร เมื่อเมื่อเช้ามีปะทะอยู่นะที่สุรินทร์ นะ ใครรู้ข่าวก็ คอมเมนต์มาด้วยนะตอนนี้ เดี๋ยวสักครู่ป๋าก็จะเลี้ยวแล้วแหละนะเดี๋ยวพอไปถึงที่ บ้านผาเบียดนะฮะมันมีวัดสวยๆวัดหนึ่งจะไปดูอยู่ นะก็โอเคก็จะไป ไปน้ำผุดต่อคือหมดหมดหมดที่เที่ยวเราก็จะกลับขอนแก่นเนาะ วันนี้ก็ คนสวยเป็นผู้นำทางเหมือนเดิม นะอยากดูคนสวยใช่ไหม คนสวยขอดูหน่อย ได้เลยได้เลยเลยคนสวยแต่งตัว ยังไม่เสร็จเนาะ <laughs> โอ้ย นี่นะ ก็บอกว่าจะเป็นผู้กำกับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ที่มานี่มาตามโปรเจกต์ โปรเจกต์ของคนสวยนะฮะเขาจัดโปรเจกต์ ผาเบียดกับ น้ำผุด ทับลาวทับลาวนี่เป็นกองทัพ เป็นกองทัพของสปปลาวเข้ามายึดไทยเรามาไปตีเอาหินล่องกล้าจนเสร็จเลยแล้วเนาะมีโรงเรียนการเมืองที่นั่นก็จะมาพักอยู่ที่ถ้ำอยู่ที่น้ำผุดนี่แหละนะคนสวยโชว์มือหน่อย โชว์มือหน่อยคนสวยโชว์หน่อย โชว์มือ อ่ายกมือขึ้นหน่อยเลยคนสวยเลยไหนเห็นอยู่ไหนเนี่ยคนสวยอยู่เนี่ยเอาคุยกับแฟนคลับหน่อยนี่จะกล้องหน้าหน่อยแล้วจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้า นี่สวัสดีแฟนคลับหน่อย สวัสดีแฟนคลับหน่อย สวัสดีแฟนคลับด้วย เออ เอาทำไมเอากล้องหน้าแล้วติ
กล้องหน้าแล้ว
โอ้ย มันจะเลี้ยวแล้วเนี่ย เอาสวัสดีแฟนคลับหน่อยถ้าเป็นกล้องหน้า
ถึงไหนแล้วนี่
ดู เออเขื่อนจุฬาภรณ์ตรงไปภูเขียวเลี้ยวซ้ายเกษตรสมบูรณ์เลี้ยวซ้าย
อ๋อ
เราจะเลี้ยวขวา เออ เราจะเลี้ยวขวาใช่ไหม อีกสามร้อยเมตรจะเลี้ยวขวา
วิ่งตรงไปก่อน
ให้ตรงไปก่อนเขาจะเลี้ยว อ้าวสวัสดียามเช้าถึงเที่ยงแฟนคลับ นายเขื่อนจุฬาภรณ์อีกสักครู่มันก็จะ มันก็จะเลี้ยว ไปบ้านผาเบียดนะเราตรงเลี้ยวขวา ยังไม่ถึงวัดพระอาจารย์สายทองนะ ยังไม่ถึง ถ้าตรงไปเลยไปมันก็จะเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์ป๋าเคยไปมาแล้ว นะอันนี้เป็นเส้นทางที่จะไป สู่เขื่อนจุฬาภรณ์แล้วเราจะเลี้ยวขวาก่อนเดี๋ยวเขา เด็กใน จี พี เอส มันสั่งว่าสักครู่เลี้ยวเลี้ยวขวานะครับ ไปที่บ้านผาเบียดแล้วก็ไปที่น้ำผุดทับลาว แหล่งแหล่งท่องเที่ยวสองแหล่งอันนี้เป็น อันนี้เป็นห้วยยางนะที่ป๋าวิ่งอยู่ตำบลห้วยยางนะครับ ที่ผ่านสปตห้วยยางมา โรงพักห้วยยาง รถไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมีรถ วิ่งสบาย นี่ เมื่อวานนี้ก็เบื่อเดียกัน ที่น้ำตก เอ้ยน้ำพุน้ำพุรีสอร์ทก็ดีนะ
จักรยาน
สถานที่พักก็ดี
จักรยาน <laughs> เฮ้ยเนี่ย
เออก็รู้อยู่